นี่นี่นี่น้ำตาล
วันนี้นนท์อยากกินของเปรี้ยวนะคุณผู้ชม ก็ได้พุทรามาจากตลาดนะครับ แล้วก็มายำ
อืมพอดีเลย
เปรี้ยวไหมพุทรา
มันเปรี้ยวเป็นบางลูกแน่เลยผมว่า แต่ลูกเมื่อกี้หวาน
คือ มานะครับคุณผู้ชมมากิน ของเปรี้ยวด้วยกัน มีทั้งลูกเปรี้ยวลูกหวานใช่ป่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้หวาน สีแบบนี้หวาน
มันจะมีอีกแบบหนึ่งพี่ พี่เคยไปเก็บอ่ะ มันจะอยู่ในกลางนา ในทุ่งนา
เป็นลูกเล็กๆไหม
เล็กๆใช่
อันนั้น พุทราป่าป่ะน่าจะพุทราป่า
อันนั้นอร่อยนะ
ใช่ อืม เนี่ย
อันนี้น่าจะหวาน
อืมคุณผู้ชม
อือหือ
อืม
ไม่เปรี้ยว
<coughs> มันเปรี้ยวไม่มากหรอก
หวาน คือมีหลายรสชาติดีคุณผู้ชม
ใช่
ไอ้ลูกที่ยังไม่ค่อยสุกอะเปรี้ยว
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ย
น้ำเชื่อมก็หวาน
กรอบด้วย มันกรอบมาก
อืม อร่อยดี
อืมผมถูกใจแบบนี้ ชอบอ่ะ
นนท์ชอบแบบนี้
อืม
วัยนี้กำลังชอบของเปรี้ยว
เดี๋ยวความหนืด โอ้โห
ขออีกสักลูกนะ
โอ้โหเยิ้มเลยอ่ะ
อืม เมื่อก่อนตรงเนี้ย ตรงที่นนท์นั่งเนี่ย มันจะเป็นต้นพุทรา
อืมมีต้นอ่ะ
มี ปลูกไปสองต้น แต่ไม่ค่อยได้กินหรอกคุณผู้ชม หนอนมันมาเข้าลูก เพราะเราไม่ได้ พ่นยา แล้วอีกต้นหนึ่งก็เป็นลูกเล็ก ลูกเล็กก็จะลูกกลมๆ ออกเปรี้ยวๆหน่อย ดังนั้นผม เก็บใส่ถุงไปขายโรงเรียนอ่ะ ถุงละสองบาทอ่ะ
ขายเพื่อนนะ
ใช่ ได้เป็นวันหนึ่งเป็นสิบยี่สิบถุงเลยนะ พี่ไปขาย ขายถุงละสองบาท ก็ได้แล้วสิบยี่สิบบาท เดินไปดูดอยมัน อืม
ดอยไหนฝั่งไหน
อ่ะกินไป กินไปชมดอยไป เอ้ย ตัวอย่างใหญ่คุณผู้ชมดูดิ ดูตัวไอ้นนท์ดิ
เล็กละ
<laughs> ตัวมันอย่างใหญ่อ่ะอย่างสูงอ่ะ ตอนนี้ร้อยแปดสิบ แปดร้อยแปดสิบกว่า
มึงกินไม่ถนัด
จับไป จับไปกินไป นู่น นู่นพาคุณผู้ชมเดินไปนู่น คุณผู้ชมเห็นภูเขาปะ มีแต่ฝุ่นเห็นไหม ไม่ใช่มีอะไรเลยนะ มีแต่ฝุ่นเลยเห็นไหม
ไม่ใช่หมอกนะฝุ่นทั้งนั้นอะ
ไม่ใช่หมอกแล้ว มีแต่ฝุ่นทั้งทั้งหมดอะ
แต่บ้านเราก็อากาศดีกว่าในเมือง
ดีกว่า
อืมอ้าวไหนบอกเอาคำเดียวเหรอ ตักเอาตักเอา
อดไม่ได้ อดไม่ได้อ่ะ
อืม
กินลูกใหญ่ๆนี่ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับผม
นี่แหละความ
หนังไปคุย
ความซิล อือ
คุณผู้ชมท่านใดมี อ่ามีมีโมนะครับผมเขาเรียกว่าโมไหม
คืออะไร
ที่ปั้นเด็กอะ ไปเข้าโมเอานนไปเข้าโมได้นะครับ ใครอยากเอานนไปปั้นได้นะครับเป็นในแบบหรือว่า ไปปั้นทำอะไรก็ได้นะครับ
โมนี่มันเหมือน
โมเดลลิ่ง ผม
ยายมา <laughs> บางถนน
เนี่ยหุ่นดีครับผมหน่วยก้านดีครับ เอาไปปั้นได้นะครับ
มีคนบอกให้ผมไปเป็นทหาร
อืมทหารก็ได้ แต่ทหาร ทหารไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
ขาดอิสระ
อืม
ให้ไปเป็นนายแบบอะได้อยู่เดี๋ยวพี่จะได้เป็นอันนี้ไงผู้จัดการส่วนตัว
เอ
อืมรับงาน
อการ
คอยดูแล
บ๊อบไม่เป็นเติมกันล่ะ ไม่ไปเป็นกับผมเหรอ
ก็น่าจะได้แหละเป็นด้วยกันอ่ะ
เอากินเอากินเอาเลย <laughs> คนไม่ชอบอ่ะ
แต่ทรงผมนี่ไม่ได้พอทำทรงผมอ่ะ ก็ไป แต่งแต่งมันก็ดูดีแล้วคุณผู้ชม
ผม ตอนเช้าผมรีบไงไปโรงเรียน
อืม
ผมเลยไม่ค่อยแต่งขี้เกียจ
ขนาดขนาดบ้านๆยังดูดีเลยเนี่ยถ้าไปแต่งอีกมันก็โอเคอยู่ถ้าเป็นเซ็ตผมทำผม
ผมรีบ คือระดับฮอลลีวูดอ่ะ
อืมฮอลลีวูด <laughs> ถ้าไปเซ็ตผม อ่าดูแลผิวอีกนิดนึงให้มันใสอะไรมันก็
มันก็ผิวนี่แหละผมเป็นคนผิวนี้
เออ มันก็ดูดูดีแล้ว
ผิวมะขาว
ดูดีเหมือนคนนิดนึงละ
คนหล่อ
ไป พูดไปมันก็อย่าเข้าข้างตัวเองคุณผู้ชม
โอ้ธรรมดา
มันก็พูดไปงั้นแหละ
ไอ้ ปิดคลิปอ่ะ
ฮะ
ปิดคลิปอ่ะ
ไปเหรอ
ไปจะกินน้ำแล้ว
โอ้ สนใจติดต่อมานะครับผม
อ่ะ
กำลังสิบแปดกำลังได้เลยคุณผู้ชม
โมเดลลิ่ง
เออเอาไปฝึกนะครับ ได้ได้ไป